ถ้าเอ่ยถึงวัดดอยแม่ปั๋ง ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นชินหรือว่าคุ้นหูคนต่างจังหวัดมากนัก แต่ถ้าเอ่ยถึงวัดหลวงปู่แหวนสุจิณโณ หลายคนก็คงจะนึกออก เพราะจะได้ยินชื่อว่าเป็นพระเกจิดัง มีคนจำนวนมากที่ศรัทธา เลื่อมใส เดินทางไปกราบสักการะขอพร ขอศีล ขอบารมีธรรมจากหลวงปู่ เรื่องราวที่ทำให้หลวงปู่เป็นที่รู้จัก เริ่มมาจากมีนักบินของกองทัพอากาศไทยคนหนึ่งกำลังขับเครื่องบินอยู่เหนือน่านฟ้า ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นพระภิกษุแก่ๆรูปหนึ่งกำลังนั่งวิปัสสนาลอยอยู่บนก้อนเมฆข้างนอกตรงหน้าของเขา และเขาก็คิดว่ามันประหลาด ทำให้นักบินคนนี้เกิดศรัทธาและสนใจใคร่รู้ จึงเอาแผนที่ออกมากางดู เพื่อหาว่าบริเวณที่เขาบินอยู่ตอนนั้น คือที่ไหน แล้วก็พบว่าเป็นบริเวณเหนือดอยแม่ปั๋ง ต่อมามีชาวบ้านบอกกับเขาว่าเป็นหลวงปู่แหวน พระที่พวกเขาเคารพนับถือเป็นอย่างมาก นอกจากนี้หลวงปู่แหวนท่านยังเป็นพระสายปฏิบัติธรรมกรรมฐาน อีกทั้งยังเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอีกด้วย นับแต่นั้นมาหลวงปู่แหวนก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และมีผู้เคารพศรัทธาทั่วประเทศครับ หลวงปู่เป็นพระเกจิชื่อดังที่ชาวพุทธให้ความเคารพนับถือ หลวงปู่แหวนเกิดปีพุทธศักราช 2430 บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 9 ปี จากครอบครัวช่างตีเหล็กจังหวัดเลย และเมื่ออายุครบ 20 ปีในปีพุทธศักราช 2450 ท่านจึงอุปสมบทเป็นภิกษุ หลวงปู่แหวนมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2528 สิริอายุได้ 98 ปี 78 พรรษา ปัจจุบันวัดดอยแม่ปั๋งถือว่าเป็นอนุสรณ์สถาน แม้ว่าหลวงปู่แหวนจะมรณภาพไปกว่า 40 ปี ภายในวัดก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจ ทั้งวิหารไม้ กุฏิหลวงปู่ กุฏิไม้ที่เรียกว่าโรงย่างกิเลสหรือว่าโรงไฟ และวิหารที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่เท่าองค์จริง อาคารและเสนาสนะประกอบด้วยอุโบสถ ศาลาการเปรียญ หอสวดมนต์ กุฏิสงฆ์จำนวน 39 หลัง วิหาร และศาลาอเนกประสงค์ วัดดอยแม่ปั๋งแห่งนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 150 ไร่ ซึ่งสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2479 เป็นวัดที่หลวงปู่แหวนสุจิณโณเคยจำพรรษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 จนถึงมรณภาพในปีพุทธศักราช 2528 ฤดูการท่องเที่ยวสามารถมากราบไหว้สักการะบูชาหลวงปู่แหวนได้ตลอดทั้งปีครับ ช่วงเวลาที่ทางวัดเปิดให้เข้าไปสักการะบูชาตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาทุกวัน แม้ว่าหลวงปู่แหวนสุจิณโณจะละสังขารไปเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่คติธรรมคำสอนของท่านนั้นเป็นธรรมโอวาทอันล้ำค่าที่ยังส่องสว่างอยู่กลางใจของชาวพุทธที่ได้น้อมนำมาปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาครับ